ในที่สุดก็ถึงเวลาอาหารกลางวัน โอ๊ะฉันก็มีบางอย่างเหมือนกันก็ฮอทดอกยังไงล่ะเธอกินมันไม่ได้แน่นอนแต่ดูสิมันน่ารักขนาดไหน ไม่นะฉันคิดว่าเราถูกจับได้คาหนังคาเขาเลยล่ะ อาจารย์สมิธกำลังเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการสอน โอ้โอเมแกนนั่นอะไรน่ะ ฉันก็แค่กลัวว่าจะทำลูกโลกหล่นนะลูกโลกเหรอเธอสับสนวิชาเลขาคณิตกับภูมิศาสตร์อีกแล้วเหรอ เอาละไปนั่งได้นักเรียนพวกนี้ไม่มีความคิดเอาซะเลยอย่างกับในหัวสมองมีแต่ขี้เลื่อยอ๋อแซลลี่สวัสดี เธอเอาลูกโลกมาด้วยเหรอเอามาทำไม อุ๊ยดูเหมือนว่าลูกโลกของเธอมีชีวิตนะ
Aha!
ก็ทำนองนั้นแหละเพราะว่ามีซินซิล่าอยู่ข้างใน
Mm.
น่ารักจังฉันจะทิ้งมันอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้หรอกมันเป็นบ้านที่อบอุ่นมากๆสำหรับสัตว์เลี้ยง มันเป็นโลกทั้งใบของซินซิล่าเลยล่ะแซลลี่ยินดีมากกับเพื่อนร่วมห้องคนใหม่ของเธอ ว้าวก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วล่ะดูที่หน้าที่น่ารักนั่นสิ แล้วก็ขนที่อ่อนนุ่มของมันฉันอยากจะเลี้ยงมันไปตลอดกาลเลย เธอกำลังทดลองแฟชั่นอยู่เหรอหมวกรูปร่างแปลกๆนี่มันคืออะไรเมแกนรู้ทันทีเลยว่ามันมีความลับบางอย่างอยู่ในนั้น และเธอก็คิดถูกมีหอยทากตัวยักษ์ใหญ่ซ่อนอยู่ใต้หมวกนั่น พบเจ้าตัวน้อยร่างยักษ์ตัวโปรดของฉัน
Wow!
บ้าไปแล้วเธอแบกมันไว้บนหัวได้ยังไง ว้าวมันคงเร็วกว่าถ้าเกิดว่าหอยทากต้องเดินมาด้วยตัวเองอุ๊ยอุ๊ยอาจารย์สมิธมาแล้วบางทีเธออาจจะคิดว่ามันเป็นแค่กิ๊บติดผมแปลกๆก็ได้มั้งโชคร้ายที่มันไม่ใช่แซลลี่นี่มันอะไรกันอาจารย์รู้สึกช็อกตรึงตึงๆแต่ว่านั่นยังไม่พอสำหรับแซลลี่แล้วตอนนี้สถานการณ์ก็ตึงเครียดยิ่งขึ้นไปอีกดูเหมือนว่าพ่อกับแม่ของแซลลี่ต้องคุยกับอาจารย์ใหญ่ยาวเลยละ
Oh.
อาจารย์สมิธจริงจังมากกับเรื่องนี้ เราน่าจะจัดการมันให้ดีกว่านี้ บทเรียนการวาดภาพเป็นวิธีหนึ่งในการแสดงออกความเป็นตัวเอง มาร์ตินคิดว่าเขาคือซัลวาดอร์ดาลีคนใหม่ ผลงานทุกชิ้นของเขาคือผลงานชิ้นเอก เอ๊มาริซา ดูผลงานสร้างสรรค์นี้สิมันดูยิ่งใหญ่มากๆเลยไม่ใช่เหรอโอ้โหนายกลับไปเป็นแบบนั้นอีกแล้วหรือทำไมนายไม่ลองดูว่าในกระป๋องใส่โปสเตอร์ของฉันมันมีอะไรอยู่ไม่นะไม่มีอะไรบางอย่างขยับได้อยู่ในนั้นนั่นมันโง่ มาร์ตินสติแตกไปแล้ว <laughs> นั่นมันเป็นปฏิกิริยาที่แปลกมากว้าวแกดูสวยงามจริงๆเมลิซาดูเหมือนจะชอบเพื่อนตัวลื่นๆของเธอซะแล้วทำไมทุกคนต้องกลัวแกด้วยนะมันยังอยู่ตรงนั้นไหมโอ้ my god ช่วยเอามันไปไกลๆหน่อยไม่ต้องไปฟังเขาแกเป็นเจ้าตัวเล็กที่น่ารักที่สุดเลยล่ะ บางครั้งคุณก็ต้องคาดคิดว่าจะพบสิ่งที่ไม่คาดคิด ว้าว อาจารย์สมิธทำได้แค่แสดงความยินดีกับเมแกนในสถานการณ์ที่น่าสนใจของเธอ ว้าว ท้องใหญ่อะไรอย่างนี้ เมแกน นี่เป็นข่าวที่น่ายินดีมากๆ เป็นเด็กผู้ชายหรือว่าเด็กผู้หญิงล่ะ ฉันยังไม่ทราบเลยค่ะ เอาละเอาละไปนั่งสิที่รัก มาร์ตินไม่ได้รับการปฏิบัติแบบเดียวกันนั้น ไปกลับไปที่นั่งของเธอ งั้นเรามาเริ่มเรียนกันเถอะเนาะ และในที่สุดก็ได้กลับมานั่งที่โต๊ะของฉันจนได้ ได้เวลาเปิดเผยความลับแล้วล่ะ มันไม่ใช่ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายหรอกนะ มันคือปลาในอ่างเลี้ยงปลาต่างหากล่ะ ฮะ อะไรกัน เธอเอาอ่างเลี้ยงปลามาโรงเรียนด้วยหรือ โอ้โห มันตลกมาก มันช่วยให้เธอสมหวังเรื่องอะไรไหม เออยังไงก็เถอะ ตอนนี้เพื่อนๆก็มีอะไรทำกันแล้วล่ะ ซ่อนเร็วซ่อนเร็ว ว้าว วันนี้เมแกนใส่เสื้อฮุกที่ดูน่าอบอุ่นจัง ก็เห็นกันอยู่มันน่าจะมีเหตุผลอะไรบางอย่าง เธอก็มีสุนัขตัวน้อยๆอยู่ในฮุกของเธอนั่นเอง ไฮหวัดดีปุ๊กปุ๋ย มันน่ารักมากๆเลย มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าอาจารย์สมิธมาเจอมันเข้า ระวังเอาไว้ให้ดีล่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จับฮุกเอาไว้แน่นๆนะ โชคดีที่อาจารย์ยุ่งเกินไป ที่จะสังเกตพบนักเรียนใหม่สี่ขาตัวนี้ <sighs> เธอน่าจะวางใจได้แล้วล่ะ โอ้ยมันน่าเอ็นดูมากๆเลย อย่าเห่านะเจ้าตัวเล็ก ส่วนมาร์ตินก็มีสัตว์เลี้ยงตัวโปรดเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคุณใส่เสื้อสเวตเตอร์ให้กับสุนัข น้องหมาของคุณก็จะดูคล้ายกับเด็กตัวเล็กๆได้เหมือนกัน แต่ถ้าอยากจะให้ใครเชื่อแบบนั้นจริงๆ ก็ต้องทำอะไรเพิ่มนิดๆหน่อยๆ มีแว่นตา และสวมฮุกที่หัวของมันด้วย อาจารย์สมิธมาตรงเวลาเหมือนเคยเป๊ะ แต่อาจารย์ไม่ได้สับสนไปกับนักเรียนที่แสนจะแปลกประหลาดคนนี้ แต่กลับเป็นว่ามาร์ตินเองที่กังวลแทน และท่าทางของเขามันก็ฟ้อง เอาฮุกออกเวลาที่นั่งอยู่ในห้องเรียน เธอก็ด้วย
Oh.
เธอเป็นใครกัน มันคือสุนัขในเสื้อสเวตเตอร์หรือ เอาสุนัขเข้ามาในห้องเรียนอย่างนั้นหรือ ไปพบอาจารย์ใหญ่เดี๋ยวนี้ และเธอโดเบอร์แมน ออกไปจากห้องไป อาจารย์สมิธโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลย นี่มันไม่ใช่ห้องเรียนแล้ว นี่มันร้านขายสัตว์เลี้ยงชัดๆ เมื่อนักเรียนพยายามแอบเอาเข้ามาในห้องเรียน นั่นทำให้เกิดความสงสัยและพวกเขาก็มีเหตุผลต้องแอบเอาเข้ามาจริงๆ
Hmm.
มีหนูตัวน้อยๆอยู่ในกระเป๋าแฟนซีของเมลิซา เวลาที่อาจารย์สมิธไม่ได้มองมา เธอก็ปล่อยให้เจ้าตัวเล็กออกมาเดินเล่นได้ โอ้ยมันน่ารักมากๆเลย ดูที่หนวด อุ้งเท้า และจมูกของมันสิ ก็แค่ต้องตื่นเต้นนิดๆหน่อยๆเอง ดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาอะไรในคราวนี้แฮะ ไม่มีใครถูกไล่ออกจากห้อง หรือว่าถูกขู่ว่าจะไปพบอาจารย์ใหญ่ ว้าว น่าทึ่งมาก เมลิซ่ามีสวนสัตว์ทั้งสวนเลย มีทั้งงู หนู แล้วคราวนี้ก็กิ้งก่า แซลลี่มีความสุขสุดๆ เธอรักเพื่อนใหม่ของเธอมากๆ เธอแน่ใจนะว่ามันจะไม่กัดฉันน่ะ ฉันจะต้องให้อาหารเจ้าตัวเล็กนี้ก่อน แซลลี่ก็ได้เตรียมแมลงวันไว้ให้กับกิ้งก่า มันจะต้องหิวแน่ๆเลย มันกินลงไปแทบจะทันทีเลยอะ อาจารย์สมิธก็ได้โผล่ออกมาจากไหนก็ไม่รู้ ที่เดียวที่คุณจะซ่อนกิ้งก่าได้ก็คือในผมของคุณ ว้าว เมลิซ่า เธอมีเครื่องประดับที่ดูดีมีสไตล์มาก <laughs> ใช่ค่ะ มัน in trend สุดๆเลยล่ะค่ะอาจารย์ ก็ได้แต่หวังว่าอาจารย์สมิธคงจะไม่มาแตะเครื่องประดับนี้นะ อ๋อ ฉันคิดว่าฉันรอดแล้วล่ะ กิ้งก่านี่แม่เก่งมากในเรื่องพรางตัว อาจารย์สมิธก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน เพราะแบบนี้เธอก็มีช่วงเวลาที่พูดคุยจีบกันทางโทรศัพท์งงงิงงงงิงแล้วเธอก็รู้สึกแย่มากๆกับเมแกนที่เข้ามาในห้องเรียนโดยที่มีแขนใส่เฝือกมาด้วยโอ้เมแกนเป็นอะไรไปหรือมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกค่ะฉันก็แค่ตกจากสเก็ตบอร์ดเป็นเรื่องที่ดีที่เมลิชาตกลงที่จะช่วยเธอถือกระเป๋าสะพายเอาสาวๆเข้าไปนั่งที่ของพวกเธอสิ แล้วอาจารย์สมิธก็กลับไปฝันกลางวันของเธอต่อ <laughs> ดูจากสีหน้าของสาวๆแล้วเห็นได้ชัดเลยว่าพวกเธอมีอะไรซ่อนอยู่ ไม่ได้ซ่อนอะไรบางอย่างแต่ซ่อนบางตัวในเฝือกนั่นก็ได้มีลูกแมวมองออกมาจากในผ้าพันแผล <laughs> ช่างสุดเซอร์ไพรส์จริงๆทุกคนรักแมวแฟนคลับรักแมวทีนี้พวกสาวๆก็ไม่เป็นอันเรียนกันแล้วล่ะ อุ้ยสมองของฉันมันร้อนเกินไปเราควรจะพักสักหน่อยเนาะ ได้เวลาเอากล่องอาหารเที่ยงออกมาแล้วล่ะ ของข้างในในกล่องดูเหมือนกันไปหมด ยกเว้นแต่เมลิซ่ามีกล่องอาหารกลางวัน2ชั้น มีเต่าแสนน่ารักอยู่ในกล่องด้านล่าง ฉันก็ได้แต่หวังว่ามันจะเป็นสัตว์เลี้ยงไม่ใช่อาหารกลางวันของเธอนะ <laughs> ตลกมากมาร์ติน จูจูเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลยล่ะ อุ๊ยอาจารย์สมิธมีสัมผัสที่6เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง แต่ก็โชคดีที่เธอไม่ได้สังเกตเห็นอะไร ตอนนี้เราก็เล่นกับสัตว์เลี้ยงของเราได้แล้วล่ะ <laughs> ดูจากขนาดของตำราเรียนแล้วนั้นเมลิซาตัดสินใจที่จะตั้งใจหาความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ก็เห็นกันอยู่ว่าเธอกระหายความรู้มากๆว้าวนั่นมันก็น่ายินดีอยู่หรอกใครเพิ่งแอบเข้ามาน่ะอ๋อมาตินเองหรือเธอเปิดเผยความลับของเธอได้แล้ว ตำราเล่มโตก็ได้กลายเป็นบ้านเม่นไปซะงั้น สัตว์เลี้ยงตัวน้อยๆไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนกันแน่ มันก็ได้ทำเสียงตลกๆออกมา แต่ว่ามาร์ตินไม่ได้ตื่นเต้นอะไร เพราะว่าเขาไม่ชอบเม่นนั่นเอง และแถมเขายังโดนขนเม่นตำเข้าไปอีกด้วย อาจารย์สมิธก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง มาร์ติน เอาเท้าของเธอลงมาจากโต๊ะ แล้วบ้านเม่นก็กลายเป็นตำราเรียนอีกครั้ง มาร์ตินก็ได้ถูกอาจารย์ดุและเมลิซ่าก็ได้คำชม มันควรจะเป็นในทางกลับกันมากกว่าหรือเปล่าฮะ ก็ไม่เป็นไร มาร์ติน สิ่งสำคัญก็คือไม่มีใครสังเกตเห็นเม่นนี่ <laughs> คุณชอบวิดีโอเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของเราไหมเอ่ย คุณเคยอยากจะเอาสัตว์เลี้ยงของคุณเข้าไปในโรงเรียนด้วยหรือเปล่า บอกเล่าให้เราฟังในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ กดไลค์วิดีโอนี้ กด Subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับในการใช้ชีวิตในโรงเรียนแบบใหม่ๆบนช่องของเรา